วีดัสสวัสดี นี่ผม TWKP กับเกมที่มีชื่อว่า Toby The Secret Mine Part End แล้วนะ โอเค อันนี้เป็นตอนจบของเจ้าเหมียวน้อยแล้ว โอ้โห มันดูยุ่งยากจังเลยว่ะ โอ้โห ระเบิด แค่กบคงจักรกูก็ยากพออยู่แล้วไอ้หนูเอ้ยปะชะเฮ้บ เอา โดนระเบิดตายเฉย อือหือ แกว่งมาแล้วก็แกว่งไปฮะ โอ้โห กูจะได้ไปไหมเนี่ย โอ้ เฉียดหลัง อืม โดนระเบิด ไม่ง่ายอย่างที่คิด ลงไปทางนี้ อืม อืม เป็นแพทเทิร์นของมัน <coughs> ต้องกระโดด โอเคฮะ โอ้โห มันคงไม่น่าจะ checkpoint ให้หรือเปล่า ไม่น่าจะนะ แมวเราค่อยมาช่วยได้อยู่ ติดติด ไอ้บ้าติด โอ้ โดดไม่ขึ้นเหรอเฮ้ย ขี้โกงวะเนี่ย เอาฝั่งไหนก่อน เอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้วะ ลองดู โอเคฮะ ถ้ากำจัดมือซ้ายมือขวาก็มันจัดตัวการไม่ได้ใช่ไหม บ้าเอ้ย จะโมโหแล้ว เฮ้ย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  ตาย ตาย กูจะตาย โอ้ มันโยนเรื่อยๆเลยอะ หนีไม่พ้นเลเซอร์ เอา สามสิบนาทีให้มึงเลยเกมนี้ โอ้ย หัวผมตอนนี้ เหมือนดังแบ็คกราวด์ เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งปั่นลงมา ระเบิด อืม ใจเย็น ไปทางโน้นน่าจะขึ้นไม่ได้ ติดอีกแล้ว เดี๋ยวกัน รอให้นี่ไปทางนี้กัน ไม่กอด โอเค ฝึกโดดมาเยอะ นี่ไง อะไร โอ้โห ฆ่าไปหนึ่ง โอ้ยไปคือ ไม่หยุดเหรอวะ มัน โอ้โห ถ้าตายตรงนี้เริ่มใหม่ปะเนี่ย ขอร้อง โอ้โห เฮ้ย ไม่มี โอ้ ระเบิดปลาอยู่ข้างบน เฮ้ย มีธนูได้ไงอ่ะ โอ้ ต้องขึ้นตรงนี้ก่อน โอ้ย การกระโดดก็ยากลำบากชิบหายเลย My God โอเค เป็นไง โอเค จัดสองตัวแล้วแล้ว เหลือตัวกลางฮะ แค่ตัวกลางฮะ ไงต่อ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยเหลือกำเหลือเกิน เอ้า อะไร เป็นแบ็คกราวด์เหรอ กงจักร กับ โอ้ จะให้เลือกมงกุฎหรือเลือก เราจะยอมเข้าข้างมันดีเหรอ ถ้าเราฆ่ามันนะ ปุ๊บ ตายซะ ไอ้เจ้าตัวโกงทำให้ข้าลำบากตั้งนั่งตั้งนาน อ๋อ โอ้ เพื่อนเราจากตาแดงกลายเป็นตาสีขาวหมดเลยนะ โอเค เป็นไงต่อ จบแล้วฮะ The End Toby The Secret Mine โอ้โห แสงสว่างลำไร โอเค ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าให้เลือกอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นยังไง นั่นแหละ ผมต้องตะบี้ตะบันเล่นอีกรอบนะเนี่ย โอเค ห้านาที ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แมวได้ครบยังปะวะ ยังยังยังไม่ได้ครบนะ เราขาด อีกตัวหนึ่งด้วยซ้ำ โอเค ปาระเบิดมาอย่างเงี้ย ไอ้ห่ากินหัวเอ้ย กูต้องไปหลบตรงนี้อีก อ๋อ หลบตรงนี้ก็ได้เหรอ ผมไปดูฉากจบก่อนเลยนะ แมวผมยังไม่สนใจ ผมต้อง เอาก่อน เอา โอเคฮะ หายไปหนึ่ง โอ้โหปลามาอย่างนี้ไม่ปลาให้โดนเลยเหรอ ให้เลื่อยมันขยับมาก่อนดีกว่า โอเค ไปตรงนู้นฮะ สรุปคือกูห้ามตายใช่ไหมเนี่ย ปลาโดนอยู่แล้วเฮ้ย ใจเย็น ไป ปุ๊บโอ้โห เกือบตาย อ๋อ ปลามาตรงพอดี โอ้ my god โอ้โหไม่ต้องเริ่มใหม่อย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ เมื่อกี้มันผูกมันจะได้อยู่แล้ว โอ้โหขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ปลามาขนาดนี้โอ้โห เอาแล้ว อือหือไม่ได้แดก บอกเบย โอ้โหตายซะ ไอแมวน้อย มือขวาหายไปมือขวาขวาต่อซ้ายมันนี่ว่ะ เออมือซ้ายมันตายไปแล้ว โอเคเหลือมือขวานะ ไป อย่าไปตายตอนเมื่อกี้ ยุ่งเลย โอเคด่านนี้มันไม่ยากเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวรอให้มันหยุดอีกทีหนึ่งก่อนเราค่อยวิ่งไป โอเค บ้าเปล่า ให้วิ่งไปอย่างนี้ก็ตายดิอ๋อ อ๋อ โอ้ลองไปทางนี้ก่อนมั้ง เผื่อมันจะง่ายกว่า โอ้โห ตอนนี้ผมไปทางซ้ายก่อนนะ โอ้ มาตายตรงนี้อีกนะมึง แค้นมากเลย เอ้าโดดไม่ถึงเฉย โอ้อะไรอ่ะ เออ เออหูฟังหลุด เออ เออไปทางนี้ก่อนนะงั้นนะ ไม่ยากกว่าต้องไปทางนี้ก่อน โอเค ทางง่ายๆไปทีหลัง เก็บเปรี้ยวไปกินหวาน ลูก ลูกระเบิดมันเด้งตามกูเลยนะ โดดไปเอา เอายังไงดีวะเนี่ย ขอพัก ต้องเอายากๆก่อนนะ ถ้ายากไม่ได้เล่นง่ายมาตายอย่างเงี้ยเสียดาย ระเบิดจะโดนกูอยู่แล้ว เอาเลยฮะ เอาให้สนุกเลยฮะโอ้โห มันโดดติดๆนะถ้าไม่ติดนะมันผ่านมันผ่านเหมือนครั้งแรกเลย โอ้โห เกือบมันโยนอย่างนี้เลยเหรอ โยนไม่ปานีเลย โยนอยู่อีกไหมเนี่ย ก็ยังโยนนะ โอ้จะตายฮะ อีก ต้องมาทางนี้ก่อนว้าบแล้วก็วิ่งไป โอ้ โยนไปก่อนเลย เอาให้มันมือมึงเลย โอเคมันอยู่ตากูแล้ว อืม น้องเหมียวไว้ที่หลังเด้อ ไปแล้วไปเล่นรอบนอกเอาน้องเหมียวปึ๊บ โอเค หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ที่คอยตลอดมาโอ้โห โอ้มันหยุดแล้วใช่ไหม โอเคฮะตอนนี้เราจะลองเลือกมงกุฎ เราจะนี่ดูนะ โอเคมันมีกงจักรกับไอ้นี่ โอเคเราจะเลือกมงกุฎนะ โอเคเราสวมมงกุฎฮะแล้วยังไง แล้วเรายังไง อ้าว ตัวใหญ่ตายฮะ โอ้ เรากลาย เป็นตาแดงแทนฮะ โดนครอบงำแล้วเป็นไง ฉากจบ โอ้ไฟไหม้ แผดเผา เมืองไปหมดราบคาบเลย แมวก็โดนจับ โอ้โห นี่เครดิตนะฮะ วิ่งฉากเปลือ โอเคฮะมันเป็น โอ้ยเล่นจบมาได้ไงเนี่ย โอ้โห คนกำกับคนสร้าง แจ็ค เปรกเรโนมาโร โอเค รอให้เพลงจบก่อนนะฮะ ถ้ามันจบก็จบ ปิดคลิป ไงต่อมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม จะจบทั้งสองฉากแล้วนะ โอ้ไฟไหม้อะเหลือแต่ความว่างเปล่า โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อน โอเค โอ้เหลือแมวอีกกี่ตัวที่เรายังไม่ช่วยเนี่ย หกตัว หกตัวเลยเหรอ สงสัยนี่คืออะไร อ๋อ คือผู้สร้างนะ โอ้ยี่สิบเอ็ดด่านทำไมมันดูยาวไกลจังวะ โอเค คลิปนี้ลากันไปก่อนกับ Toby The Secret Mine เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้า วันนี้ไปละ เจอกัน
真っ白なまま燃え尽きていたい。なんとなく通り過ぎた日々終えて真っ暗な道駆け抜けていた。